สนับสนุนข่าวโดย HD Media Solutions เพจใต้เตียงมอขอ เพจโจอี้สีเมืองขอน สำนักข่าวขอนแก่น NOW
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ขอนแก่น NOW Today ประจำวันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะ อยู่กับจังหวัดขอนแก่นเช่นเดิมค่ะ กับข่าวแรกวันนี้ นครขอนแก่นจัดใหญ่งานออกพรรษา ลอยประทีปบูชา กตัญญู 2568 ค่ะ วันที่ 30 กันยายน 2568 เทศบาลนครขอนแก่นแถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชา พุทธกตัญญูประจำปี 2568 โดยมีนายประสิทธิ์ทองแท่งไทย นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมรองผู้ว่าขอนแก่น และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีค่ะ งานจัดขึ้นวันที่ 5-8 ตุลา 2568 ณ บริเวณริมบึงแก่นนคร ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอีสาน ปลูกฝังเยาวชน และส่งเสริมอาชีพให้คนในท้องถิ่นค่ะ กิจกรรมไฮไลท์นะคะ วันที่ 5 ตุลาคม ประกวดฮ้านประทีปพิธีเปิดงาน
568 นะครับ
คอนเสิร์ต ปลายกนกพร และหมอลำคณะแสนแปดบันเทิงศิลป์ วันที่ 6 ตุลานะคะ ประกวดกระทงมหานคร ประกวดเทพีประทีป แจ้งลำแรง หมอลำ ต่ายสุมาลี ประทะมงคลพันแสงค่ะ 7 ตุลาคม พิธีกวนข้าวทิพย์ มอบโล่ครอบครัวกตัญญู พิธีลอยประทีปบูชาน้ำ หมอลำคณะ My Audio ค่ะ เทศบาลนครขอนแก่นเชิญชวน ชาวขอนแก่นนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติ มาร่วมงานใหญ่ริมบึงแก่นนคร เพื่อสืบสานประเพณีและสัมผัสบรรยากาศงดงามของเมืองขอนแก่นค่ะ ต่อไปเป็นข่าวประจำวันค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดโครงการไบโอนูริกเปลี่ยนเศษปลาเหลือทิ้งในชุมชนบ้านวังหินทราย จังหวัดขอนแก่นให้เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชแบบ Zero Waste ทดลองแล้วช่วยให้พืชเศรษฐกิจแข็งแรงโตได้แม้ดินเสื่อมสภาพค่ะ พร้อมต่อยอดสู่เกษตรกรรุ่นใหม่ หากได้รับการสนับสนุนเพิ่มมีศักยภาพขออภัยค่ะ มีศักยภาพสร้างรายได้และรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมกันอย่างยั่งยืนค่ะ มูลนิธิเจ้าพ่อน้ำพองนะคะ ส่งอาสาสมัครเรือท้องแบน ช่วยน้ำท่วมฉับพลัน วันที่ 30 กันยายน 2568 มูลนิธิศาลเจ้าพ่อน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดกำลังอาสาสมัครพร้อมเรือท้องแบน2ลำลงพื้นที่อำเภอน้ำพองหลังได้รับประสานเหตุฉุกเฉินน้ำท่วมฉับพลันค่ะ ภารกิจหลักคือช่วยลำเลียงประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วย ผู้สูงอายุและเด็กออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ โดยการทำงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและท้องถิ่น อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดขอนแก่น ขอแจ้งเตือนประชาชนติดตามประกาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ ทองคำไทยราคาพุ่งค่ะ ราคาทองรูปพรรณทะลุ 59,650 บาท เช้าวันที่ 30 กันยายน 2568 ตลาดทองคำในประเทศไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ ทองรูปพรรณดีดตัวขึ้น 690 บาท ทำราคาขายอยู่ที่ 59,650 บาทค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงนี้ของจังหวัดขอนแก่นกันค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาขอนแก่นจับตากลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ ปกคลุมหลายพื้นที่ทั่วภาคอีสานค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ รายงานวันที่ 30 กันยายน 2568 เวลา 11:45 น.พบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะกำลังขยายตัวปกคลุมหลายพื้นที่ในภาคอีสานตอนบนและตอนกลางค่ะพื้นที่ที่มีฝนตกครอบคลุมนะคะ อาทิหนองบัวลำพู อุดรธานีเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ เพชรบูรณ์ รวมถึงบางส่วนในนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ กรมอุตุเตือนนะคะ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรช่วงฝนตกค่ะ เรามาดูอุณหภูมิวันนี้และพรุ่งนี้กันนะคะ อุณหภูมิวันนี้สูงสุดนะคะ 31 องศาค่ะ และต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ฝน 60% ของพื้นที่ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พรุ่งนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ฝน 60% ของพื้นที่ค่ะ และความเร็วลมนะคะ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งหมดคือข่าวประจำวัน รายละเอียดข่าวเชิงลึก ติดตามต่อได้ที่ขอนแก่น .news นี่คือทั้งหมดของขอนแก่น Now Today ประจำวันที่ 30 กันยายน 2568 ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ